โขลกก่อน ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ Thank you so much นะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่ลงมาข้างล่างนะคะ Hello hello my friend I love you good afternoon นะคะ มื้อเที่ยงนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับ ทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้กับบ้านเก๋ๆนะคะ บ้านโดนัทเกสตอรี่นะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วย รากผักชี รากผักชีเนี่ย มีอีก2รากเดี๋ยวเราเอามาตำแค่รากเดียวก่อน ตำสักรากหนึ่ง เป็นฝอยๆก็เอาได้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็น ประโยชน์เดี๋ยวเราก็ตำให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพริก ไม่ใช่กระเทียมปอกไว้ละ กระเทียมเกลือนะคะ เกลือสัก ครึ่งช้อนชา เดี๋ยวเราต้อง กลัวมันจะเค็มเนาะเอาแค่นี้พอ ขอบคุณหลายๆนะคะ ตำอีกแล้ว <laughs> บ้านนี้ตำตลอดเลย <laughs> ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ Hello hello my friend นี่นะคะ เป็นฟัก แฟง ฟักแฟงแตงโม จัดพื้นที่ด้วย นี่นะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ ขอบคุณคุณกาซ่านะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะ จอดไว้เลยค่ะ Thank you so much I love you นะคะ I love you เดี๋ยวเราตำสามเกลอกันแป๊บหนึ่งนะคะตำสามเกลอแล้วเราก็จะ ตั้งน้ำเลยนะคะ ตั้งน้ำนี่นะคะสามเกลอเราก็ตำให้มันละเอียดนิดนึง มันจะได้ไม่เป็นกากเนาะนี่ สามเกลอหอมมากๆเลย เก๋จะบอกว่าตอนแรกเก๋ก็ไม่รู้จักนะสามเกลอเนี่ยเขาทำกันยังไงเนาะ เพิ่งมา เรียนรู้เอาเมื่อ ทำ YouTube นี่แหละ ใครที่ไม่เป็นนะคะ มาทำ YouTube นี่เป็นหมดทุกอย่างเลยนะคะ จากอ้วนมาผอมจากผอมไปอ้วนก็ได้นะคะ สำหรับการทำ YouTube นะคะ จะเรียกว่าลำไยลอยแก้ว นั่นนะ <laughs> นั่น <laughs> ใช่ใช่เก๋เห็นแล้วโอ้ยลำไยเต็มหม้อเลยเขากำลังอะไรนะตักฟองออก นั่งดูอยู่ ดีนะมีคลิปให้เก๋ดูนะคุณกาซ่า ทำคลิปลงเก๋ไม่ว่างทำคลิปลงเลย ได้แต่เอาช็อตลง แต่ช็อตลงก็ดีอย่างหนึ่งเพื่อนก็ เก๋ก็ว่าเคยให้เพื่อนดูแต่มันเป็นคลิปยาว10 นาที12 นาทีก็ เกรงใจเพื่อนเนาะเดี๋ยวนี้เอาเป็น5 นาที5 นาที จบง่ายดี บางคนเขาก็มาดูให้สัก2คลิปเนาะ10 นาทีเหมือนกันขอบคุณนะคะ พอเวลา อย่างดูหนังเนี่ยดูหนังดูละครที่เรื่องเล่าอ่ะ จะออกสัก มันมีบางอันมันก็20-30 นาทีเนาะพอออกกลางคันมันก็ไม่ม่วนเนาะ <laughs> มันก็ไม่รู้ ก็ต้องดูตลอด ต้องดูให้มันจบมันถึงจะม่วนนะมันถึงจะแบบว่า ต้นสายปลายเหตุแล้วจบเป็นยังไงนะ เก๋ก็นั่งฟังแล้วก็นั่ง แต่ถามว่า จำไม่ค่อยได้หรอกนะตัวละครแต่ก็ฟัง ไปเรื่อยๆแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยมันก็เพลินดีอ่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะทำอะไรมันก็มีประโยชน์หมดนะคะจะมากจะน้อย ใครทำน้อยเราก็ ไปดูให้สัก2คลิปเนาะ สำหรับเก๋นะแต่สำหรับคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะคะก็แล้วแต่ ดูคลิปสั้นคลิปยาวก็ได้ทั้งนั้น คลิปสั้นก็มีประโยชน์ คลิปยาวก็มีประโยชน์ โอเคค่ะ มาค่ะเราจะไป ทำน้ำซุปกันนะคะตั้งน้ำนะคะผัดสามเกลอกันก่อนนะคะ เนี่ยผักชีต้นหอมเอาแช่น้ำไว้ก่อน เมื่อกี้ลืมบอกว่ามันมีผักชีต้นหอมด้วย กลัวมันชอบเหี่ยว <laughs> มันชอบเหี่ยว